ก่อนรับชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา Up to Gu นะครับ แล้วอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อติชมพวกเราด้วยนะ สนับสนุนโดยร้านนัดการ์ดเมกะพลาซ่าชั้น 5 จำหน่ายการ์ดเกมและอ c เซสซอรี่มากมาย นึกถึงการ์ดเกม นึกถึงร้านนัดการ์ดเมกะพลาซ่าชั้น 5 หรือสั่งซื้อออนไลน์ได้ทาง Shopee ร้านนัดการ์ด
สวัสดีครับพบกับพี่หนึ่ง Up to Gu อีกแล้ว วันนี้เราก็จะมา Open Box นะครับผมซึ่ง Open Box ครั้งนี้ค่อนข้างพิเศษมากๆเลย เพราะว่าเหมือนกับเป็น starter ที่พี่หนึ่งรอคอยมานานมากเลย เพราะว่าทางญี่ปุ่นเนี่ย เขาจะมี starter 100รูปแบบ starter 100แบบนะครับผมแต่ว่าในไทยไม่มีไม่เป็นไร เราก็ตอนแรกเราก็แอบน้อยใจนะ เพราะทำไมไทยถึงไม่มี starter 100ให้มาแบบสะสม แต่นี่ครับพิเศษมากๆ เฉพาะในภูมิภาคเราของไทยออกเป็น V Starter Deck ระเบิดพลัง ข้อจุดเด่นของเขาก็คือ เขาจะเอาโปเกมอนที่ไม่เคยอยู่ใน booster ใด ๆ เลยนะครับ และก็ไม่เคยออกที่ไหนมาก่อน ที่อยู่ใน starter 100มารวมกันอยู่ใน V Starter Deck ชุดนี้เลย ซึ่งแน่นอนครับตัวเด่นๆของเขานะครับ ก็จะเป็น Darkrai V Star และ Lucario V Star และที่พิเศษกว่านั้นนะครับผมพี่หนึ่งชอบมากๆก็คือไรโค V และเอนเต้ V นั่นเองครับ วันนี้เรามาครับนี่หนึ่งแถวครับหนึ่งแถว10กล่องนะครับผม นี่โอ้โหเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนี่ พี่หนึ่งตอนนี้พี่หนึ่งอยากได้อะไรรู้ไหมพี่หนึ่งอยากได้ ดักไลกับซารูท <laughs> พี่หนึ่งอยากเล่นซารูทมาเรามาดูกัน ซึ่งในหนึ่งกล่องนี้จะมีอะไรบ้าง แล้วเขาบอกว่าการ์ดเทรนเนอร์ในนี้เด็ดเด็ดมาก แต่ว่าไม่เชื่ออยากต้องเปิดด้วยตัวเอง มาดูกันซิว่ามันจะเด็ดสักแค่ไหน ดูซิว่ามันจะเฟี้ยวฟ้าวกะเพราแก้วขนาดไหน มาเลยกล่องแรกครับผม <laughs> อะไรเนี่ย ลูจูล่า นี่คือตัวอะไร ลูจูล่าคืออะไร คิดว่าน่าจะเป็นแกนบูหรือเปล่า มาดูกันปึ๊บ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 อุ้ยควิดบอลอุ้ย Hyper Ball อุ้ยเครื่องอุ้ยคริสตัลหมอกบ้าบอ นี่กล่องเดียวนะเนี่ย แต่ก็พลังงานแบบใหม่ นี่พลังงานแบบใหม่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ไงแกนบูจริงด้วย แล้วข้างหลังก็เป็นประเภทพืชนะครับผม นี่เป็นจิราจิโน่ นี่มีเป็นนี่อันนี้เป็นฮานะซานะ จุน โจการ์ด3ใบนี่มันฮอปชัดๆงานวิจัยศาสตราจารย์นัดใหม่ที่ไม่ใช่ฟอยโปเกมอนปลอมแมรี่แล้วก็นี่เลย ความทะนงตนของแมรี่ครับเป็นการ์ด support ที่เป็น exclusive เฉพาะชุดนี้นะครับผมความสามารถเขาคือเลือกการ์ดพื้นฐาน1ใบจากตำแหน่งทิ้งการ์ดฝ่ายเรา1ใบครับมาติดที่โปเกมอนบน bench เก่งนะครับ แกรนบู ก็จะเป็นประมาณนี้ วางเอาไว้ก่อน ปึ๊บ1 2ปึ๊บ อะไรอ่ะยามิคาราสึ เป็นความมืดครับ ลุ้นเป็นความมืดลุ้น ว่าจะเป็นดาร์กไลท์เปล่า เฮ้ยไม่มีดาร์กไลท์กับ เมรุเปโกะ ดูกันว่าจะได้เป็นอะไร จึ๊บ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  จึ๊บควิดบอลไฮเปอร์บอลและเฮ้ย ความทะนนตนของแมรี่มี2ใบ เดี๋ยวนะ รู้สึกแปลกๆรู้สึกว่ามันของที่มาคู่กันมันต้องเป็นเมรุเปโกะแน่เลยนั่นไงล่ะ <laughs> เมรุเปโกะวีจริงๆด้วย แล้วก็ ข้างหลังก็เป็นต่อสู้นะครับนี่พลังงานแบบใหม่สวยมากเลย ได้เป็นอุ้ยเลเวลบอลอุ้ยกล่องนี้ได้ควิดบอลไฮเปอร์บอลเลเวลบอลเลย นี่ ก็เป็นก็คล้ายๆกับกล่องตะกี้เนาะ ไม่มีอะไรแปลกแตกต่างกันมากมายนะครับผมวางไว้โชะ เรามาดูกันนะครับว่าเป็นอะไร ลุ้นจุงเบยลุ้นจุงเบย1 2ปึ๊บ อะไรอ่ะ โวโทลอส ไฟฟ้ามี2ตัวมีปิกาจูกับไลโค ถ้าโวโทลอสออกมันจะคืออะไร <laughs> ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย ปิกาจูหรือไลโคอ่ะอยากได้แบบไลโคได้ไหมอ่ะไม่อยากได้ปิกาจูเลยอ่ะ แต่ปิกาจูก็ดีน้องก็น่ารักดีรู้สึกว่าเก่งด้วยนะปิกาจูตัวเนี้ย อุ้ยข้างในเป็น อุ้ย กัวกันนอน กัวกันนอนที่เคยสะเทือนวงการ meta นี่เป็นควิดบอลและไฮเปอร์บอลของดีมากเลยอะ แล้วก็เป็น ปิกาจู ปิกาปิกา <laughs> ท่าของเขาเก่งนะไม่ใช่เล่นๆนะ Lightning Bomb ครับโจมตี100 damage ครับใช้พลัง2พลังงานไฟฟ้า1พลังงานใสครับหากต้องการครับทิ้งพลังงานที่ติดอยู่กับโปเกมอนตัวนี้ทั้งหมดครับที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดและการโจมตีจะบวกอีก120 damage ทำได้ถึง220 damage เลย แล้วก็ข้างหลังก็เป็นนี่เฮ้ยมีความทะเยอทะยานของชิโรนะด้วย2ใบ นี่แล้วก็เป็นนี่ งานวิจัยศาสตราจารย์ ก็ถือว่าเป็น rate ที่ดีนะ เข้าท่าอยู่นะหมายถึงว่าการ์ดเทรนเนอร์นะแต่ว่า โปเกมอนยังไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่อ่ะปึ๊บเป็นอะไร1 2โช อะไรอ่ะ นาโชโนะคุเซคุสะ ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้นั่นคืออะไร มาดูสิ ดูกันสิ ปั๊บเป็น ควิดบอลและไฮเปอร์บอลอีกแล้วนะครับ เป็นว้าซารูทวีได้มาแล้วซารูทวี1ตัวครับแล้วก็นี่ก็เป็น ของใช้ มีจูนมีงานวิจัยมีแมรี่ แมรี่มี2แบบ มาดูกันนะครับต่อเลย โจะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะอูริมู เป็นประเภทน้ำอ่ะประเภทน้ำเดี๋ยวก่อนนะ มันก็จะเป็นปูที่เป็น VMAX ปะ เฮ้ยหรือว่าได้ VMAX อ่ะ หรือว่าได้ VMAX อ่ะท่านผู้ชมปึ๊บดูกัน ชึบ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 เป็นควิดบอลและ hyper อีกแล้วนี่มีเมลอน ปุ๊บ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 จริงด้วยได้คิงเกลอสครับ คิงเกลอสเป็น VMAX ครับผมอุ้ยตัวนี้เก่งนะ เล่นกับเด็กน้ำได้นี่มีลาปาอุ้ยข้างหน้าข้างหลังเป็นน้ำเหมือนกันด้วย แจ่มแมวอ่ะแจ่มแมวสุดๆนี่เป็นจูนเป็นงานวิจัยและมีคำสั่งบอสด้วยโอ้โหกล่องก๊อต <laughs> กล่องนี้โคตรก๊อตเลย โห โอ้สุดยอดไปเลย เยี่ยมจริงๆ ต่อเลยครับ มาดูกันนะครับ จืดเป็นคูซีครับผมเอ๊ะ เหล็กเหรอ เหล็กเหรอหรือจะเป็น ซามาเซนต้า หรือเปล่า เป็นคูซีเนี่ยซามาเซนต้าหรือเปล่านะมาดูกัน จึ๊บ ปึ๊บเป็นควิดบอลไฮเปอร์บอลและเมทัลซอเซอร์ครับแล้วก็จี้แบบใหม่เป็น VMAX อีกแล้ว เป็น บอสโกโดราครับผมเป็น VMAX ครับเฮ้ยแล้วข้างหลังเป็นพืช แล้วก็ดูข้างหลังกันเป็นอะไร มีคำสั่งบอสอีกแล้วโอ้ยกล่องที่เป็น VMAX ทำไมมันก๊อตจังวะ มาดูกันต่อครับ ปึ๊บอุ้ย มันเหมือนตะกี้นี่แหละ จะบอกว่าเราได้ VMAX 2ตัว เป็นเล่น VMAX 2ตัวจริงดิ VMAX 2ตัวแหละแก มาดูกันใช่ไหม นี่ นี่ น้องคิงเกกาลอสแต่ข้างหลังเป็นพลังจิตอะเป็นซามี่ มีบอสไหมมีบอสไหม ไม่มีบอสไม่เป็นไรครับเก็บ เฮ้ยได้มา2ตัวแล้วอะ เฮ้ยเฟี้ยวอะ จริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าได้ไอตัวปูมาอีกตัวหนึ่งเนี่ยพี่หนึ่งจะสามารถทำ deck ที่เป็น ที่เคยทำจัด deck ไว้ในเพจได้เลยนะถ้าใครอยากจะเห็น deck list เข้าไปในเพจ Up to Gu ได้นะมาดูว่าเอ้ย deck list ของไอตัวปูเนี่ยเป็นอะไร อันนี้คือปึ๊บ อะไรอ่ะ มิโนมุจิ ตัวอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้นี้ซารูทมันไม่ใช่ตัวนี้นี่ แต่มันมีพืชแค่ตัวเดียวไม่ใช่หรอ มันคืออะไร ขอดูหน่อยสิ จึ๊บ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  มิโนมาดาม เป็นเหล็กนะ ฮะเหล็กเอ้าซามาเซนต้าซะงั้น อ๋อมันโวเป็นไอ้นี่มิโนมาดาม มันเลยกลายเป็นท่าประเภทเหล็กแล้วข้างหลังก็เป็นความมืด ความมืดนี่เอ้ยมีตัวนี้ให้ด้วยอ่ะตัวที่ตี VMAX Free damage อ่ะอุ้ยดีอ่ะอุ้ยแล้วมีนี่ด้วย นี่เลพันดัส เลพันดัสนี่ก็เก่ง มีเลเวลบอลมีชิโรนะโอเค เฮ้ยโอ้โห work มากมาต่อเลยมาดูกันครับโช <laughs> แกนบู <laughs> แกนบูจ้าท่านผู้ชมแปลว่าไม่ดักไลกับลูคาริโอไม่ออกงั้นเหรอ ฮะ ดักไลกับลูคาริโอไม่ออกเลยเหรอ ก็น่าจะคล้ายๆกันครับก็เป็นแกนบูตัวนี้แล้วก็ข้างหลังเป็นเหล็กครับ มีคำสั่งบอสครับโอเคชื่นใจ ชื่นใจมีคำสั่งบอสอ่ะกล่องสุดท้าย กล่องสุดท้าย ถ้ามันจะไม่ออกเป็น V Star แล้วอ่ะขอเป็นแบบ สักซาลูดก็ได้ไหม ซาลูดก็ได้ ไม่ว่ากันนะ มาดูกันเป็นตัวอะไรจึ๊บ อะไรอ่ะ บูเบอร์เหรอ บูเบอร์คือตัวอะไรอ่ะ ดูกันซิว่าบูเบอร์คือตัวอะไร บูเบอร์บูเบอร์บูเบอร์ บูเบอร์คือตัวอะไรไฟมี2ตัวนะมีตัวที่เป็น น้องลิงกับตัวที่เป็นเอนเต้ น่าจะเป็น ฟิตบอลไฮเปอร์บอลครับแล้วก็ เอนเต้จริงด้วยแล้วก็ มีเป็นคอน แล้วก็มีคำสั่งบอสใบสุดท้ายโอ้สุดยอดเลย เยี่ยมจริงๆ โอเคนะครับผมนี่ก็คือ rate ของ1แถวนะครับเป็น VMAX 3 ตัว แต่จริงๆพี่หนึ่งอยากได้ V-Star แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเป็น VMAX ก็ได้ไม่เป็นไรก็พอก็เล่นได้แหละโอเคนะครับ ก็สำหรับคนที่อยากเล่นการ์ดโปเกมอนหรืออยากซื้อสินค้าโปเกมอนอย่างพี่หนึ่งเนี่ยก็หาซื้อได้ที่ร้าน Nut Card โอ้เมกาพลาซ่าชั้น 5 นะครับผมสุดยอดมากๆเลยที่นี่มีแบบ ทั้งaccessory มีทั้งการ์ดแล้วก็มีการ์ดซิงเกิลโอ้เยอะแยะมากมายเลยก็ลองไปหาดูแล้วก็ใครอยากเล่นการ์ดโปเกมอนเป็นไปสามารถไป ให้ที่ staff ร้านนัทการ์ดเนี่ยสอนเล่นได้เลยนะครับผมโอเคสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หนึ่ง Up to Gu ด้วยสำหรับคลิปหน้าเราจะทำอะไรกันนั้นอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่หนึ่งขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ไปแล้ว